ไหนใต้เตียง
ฉัน อยากลองใต้เตียงอะฉันอยากลองใต้เตียง
ไม่ได้ใต้เตียงไม่ได้
ได้เหรอ
เร็ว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 
ลองดูลองดู ไม่มีอะไรหรอกนะ เอ
อีวาอย่าตด๊ดิ
มีอะไรใต้เตียงหรือเปล่าเฮ้ยไม่มีมันไม่รู้
เอ้ยโอ้โหย
มันไม่รู้
อุ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รอดได้ไงอ่ะ
เอาล่ะทุกคนตอนนี้พวกเราอยู่กันใน map Hide the Body
The body
เย้
ซ่อนศพซ่อนศพ
ซึ่งนี่คือการซ่อนศพที่ฮาที่สุดใช่ดูดิดิ
ปกติเราซ่อนแอบ
มีคนซ่อนแล้วเป็นขาแพรมๆมาแบบนี้ถือว่าไม่มิดนะไม่เนียนนะ
เฮ้ยมีคนแอบดูมีคนแอบดูอยู่หลังเต็นท์
โอ้ทำไมเราต้องซ่อนน่ะ
อันนี้เพื่อนปะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันนะดูดิเนี่ยมีเพื่อนบ้านขาเมาส์ไงที่มันจะต้องมาจับผิดพวกเราเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่ามีศพอยู่ตรงไหนอีกบ้างนี่นี่นี่มีศพอยู่ข้างบนอีกอันนึง
อื ม โอ้นั่นศพเหรอนะ
เออว่ะ
ใช่นี่คือศ
บนต้นไม้ก็มี
พ
แล้วบ
บนกำแพง
ไหนอะต้นไม้เอ้ยต้นไม้ตรงนี้ก็ไม่มี
นี่
น
ข้างบน
บน
ป้ายอ่ะ
นั้นก็มี
กำแพงด้วยบนกำแพง
เต็มไปหมด
ห้อยลูกโป่งอยู่เหรออันนั้นก็ไม่เนียนนะน่ะตรงนู้นด้วยนู่นๆๆ
ข้างบนนี้ข้างบนกำแพงเนี่ยก็มี
โอ้เต็มหมดเลย
ใช่ แต่พวกเราต้องเรียนรู้ไว้นะเพราะเราต้องทำให้เนียนมากไม่งั้นเราจะผ่านด่านไม่ได้เด็ดขาด
ใช่
โอเค
เอาล่ะเดี๋ยวไปดูกันที่บ้านแรกกันดูดีกว่านะว่าเราจะสามารถซ่อนศพได้หรือเปล่าครั้งแรกเราแค่ศพเดียวก่อนแล้วกันนะไป let's go เอาล่ะตอนนี้เราเข้ามาเรียบร้อยแล้ว
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยมีคนมาเคาะประตู
บ้านของเราเนี่ยก็ดูใหญ่โตโอ่อ่าอยู่นะ
เฮ้ยมีคนมาเคาะประตู
เฮ้ยดูข้างนอกนั่นดิ
คนแปลกหน้า
เฮ้ยใครมาไปดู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  สวัสดีมีใครอยู่บ้างทำไมเปิดประตูไม่ได้เลยอ่ะ
อ้าว
เดินเดินเดินชนเลยไม่ต้องมันไม่ได้กด
อ๋อ
โอเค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 
ทางลงอยู่ไหนเนี่ย
ติ้งนองติ้งนองมีใครอยู่บ้างจ้า
หวัดดี
สวัสดีครับพอดีฉันมาขายประกันนะเพื่อนนายซื้อประกันไหมฮะ
อ้าว
ฮะ
<laughs> ไม่ซื้อหรอกถ้าอย่างนั้นฉันจะบุกบ้านนายเฮ้ย
เฮ้ย
อ้าว
อ้าว
ได้ไง
ทำแบบนี้ไม่ได้นะเฮ้ย ฉันจะขโมยของนายด้วย
ฉันทุบให้ฉันทุบมันฉันทุบ
จัดการ
แจงถอย
มัน
มันจัดการมันจุ๊บแจงจัดการมัน
เอ้ย
นี่โอ้เอา
อือ
เฮ้ยอ้าว
นี่เนี่ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เอ้า
เอาแล้วยังไง
พี่โม่นายทำรุนแรงกับมันเกินไปหรือเปล่า
ไม่ผมแค่เอาพนัก
เอามันตายเลยอ่ะ
เอา
คุย
พิง
ล่ะตอน
เลย
แม่ไปเอง
นี้เรามีแล้วหนึ่งศพพวกเราต้องรีบซ่อนศพก่อนที่เพื่อนบ้านของเราจะมาตรงไหนอะตรงไหนพอที่จะซ่อนได้บ้าง
เฮ้ย 15 วิเพื่อนบ้านมา 15วิเพื่อนบ้านมา
อีก 15อีก 15
ตู้ป่ะตู้
ฮะอีก
เสื้อผ้า
10 วิเองจุ๊บแจง
ตู้เสื้อผ้าดิ
เอาตรงไหนดี
ตรงนี้ตรงนี้เอามาเขาหยิบมาหยิบมา
โอ้ฉันหยิบไม่ได้หยิบไม่
จุ๊บแจงมา
เข้าห้อง
หน่อย
เข้ามาเข้ามาเข้ามาตรงไหนตรงไหนเปิด
เข้าห้องมาเข้าห้องมาเออตู้นี้ตู้นี้
นี่เข้าไปเข้าไป
ตู้
ตู้
ซ่อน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 
เร็วเร็วเร็วเออปิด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 
เฮ้ยเพื่อนมาแล้ว
ปิดปิด
อ่า
อีกแล้ว เฮ้ยมันเนียนปะเนี่ยมันขาโผล่
เอ้
สวัสดีเพื่อน
ยหวัดดี นายทำอะไรกันอยู่อะฉันได้ยินเสียงกรี๊ดโวยวายเดี๋ยวฉันขอเช็คทุกอย่างก่อนนะ
โอเค
ฉันน่ะสงสัยมานานแล้วว่านายเนี่ยเป็นฆาตกรหรือเปล่าพวกเราไม่ใช่ฆาตกรซะหน่อยอะเอ
อะไร เมื่อกี้เราเล่นซุปเปอร์ซัสกันไง
๊ใช่เหรอใช่เหรอ ฉันดูที่โรงรถเนี่ยโรงรถก็ไม่มีโอเคงั้นฉันก็ไปข้างบนดีกว่าส่วนมากในฆาตกรมักจะซ่อนไว้ในตู้นะโอ๊ย
<gasps> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาหวัดดี
พี่โม
หวัดดีดิเลก
หวัดดีชะโมฉันว่ามันแปลกๆนะ
เออ
ดี
มีอะไรห้อยย้อยๆลงมาสีเหลืองๆอุ้ย
ไม่มี
อุ้ย
พี่โมในบังมิดพีอดีเลย
ไม่มีไม่ม
ไปแล้ว
เฮ้ยไม่มีอะไรเลยนี่หว่าหรือว่าอยู่ในห้องนอนแม่นายหรือเปล่านี่มันห้องน้ำต่างหากเล่า
เพื่อน
โอ้ยถ้าอย่างนั้นไม่มีอะไรงั้นฉันกลับบ้านแล้วนะเพื่อน
โอ
โอ้้
ย
ย
ฉันอยากให้ศพนั้นเป็นศพของไอ้นั่นจังเลยอ่ะ
นั่น
ไม่ต้องกลับ
เฮ้ยจะ
น่ะดิมันมาตรวจตาบ้านเราอย่างกับพ่อแม่เราเลยนะ
อีกนะ
ศพโผล่ศพโผล่ศพโผล่ทำไงศพโผล่
จริง
ผม
อุ้ยแล้วเมื่อกี้มันไม่เฮ้ยเฮ้ยทำไมศพเขียวแบบนั้นนะก่อนหน้านั้นยังเหลืองอยู่เลย
ขึ้นอืดไง
แขน
เริ่มบูด
มันเริ่มเอ๋อเหรอ
เฮ้ยมีคนมองเฮ้ย
เริ่มมีอาการเหรอ
เริ่มบูด
เพื่อน
มีใครมาอีกแล้วอะ
คนแปลกหน้ามาอีกแล้ว
เอามีดจ้วงเลยกัน
สวัสดีครับ สวัสดีน้อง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 มีใครอยู่บ้านไหม คือว่าฉันน่ะเป็นเซลล์ขายประกันนะเพื่อนฉันเคยมาที่นี่แล้วแต่ฉันไม่รู้ว่ายังไงเขาหายตัวไปมาหลายวันเอาสวยแล้วไง
ขยันขายเลย
เอ้า
แทง
ไอ้เอาไปไหม
วิ่งมาโดนโอ้โหวิ่งมา
โอ้ยไม่ใช้มีดเลยเหรอ
<laughs>
วิ่งตรงนี้
ซ่อน
ยืน
ในตู้ซ่อนในตู้ซ่อนในตู้
ดักเลย
เฮ้ยปิด
พี่ขีดมันไม่มิดเลย
เอาให้มิด
มีดเอาวางไว้ก่อนมา
เอาให้มิดเอาให้มิดตะกิด
มันเปิดมันไม่มิดมันปิดไม่ได้ต้องปิดให้ได้
นี่ถอยไปปิดเอาให้มิดจัดทรง
นี่ตู้นี้มีนะตู้นี้
คิดออก
จัดทรง
จัดส่งนะจัดส่งเอ
มี
โอเคได้
เออ
า
ได้
นี่เดี๋ยวผมเอาตู้นี้บังดิ
อีก 15 วินาทีเพื่อนเราจะมาอีกแล้วเหรอทำไมมันต้องอยากรู้ขนาดนั้น
เราแทงเพื่อนได้ไหมเราแทงเพื่อนได้ไหม
กระถางต้นไม้บัง
ไม่ได้
เฮ้ยกระถางต้นไม้
เพื่อนเราน่ะเขารู้จักกับสถานีตำรวจนะ
สล็อตดูนี่กระถางต้นไม้บัง
คนที่เป็นแบบ
เนียนไหมเนียนไหม
ตำรวจเอ้ย
โหเนียนเนียนจัด
เอาจริงนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนมาแล้วเห็นตรงเนี้ยเป็นฉันก็ขอดู
<chuckles>
เอานะ
มันมาแล้วเพื่อนมันมาแล้ว
อุ้ยมาแล้วอุ้ยเฮ้ยมาอีกแล้วเหรอ
เฮ้
หวัดดี
เพื่อน
หวัดดีดำรง
นี่ฉันลืมบอกนายไปนะว่าวันนี้เนี่ยฉันเพิ่งคุยกับนายตำรวจใหญ่เขาบอกว่ามีเซลล์ขายประกันอยู่แถวๆนี้ละหายตัวไปหลายวันเลยล่ะ เออ แต่คงไม่ใช่บ้านนี้หรอกมั้งที่เขามาขายอ่ะ
ไม่หลายวันนะเพิ่ง
ไม่รู้สิก่อนหน้านั้นเขาบอกว่าเขาจะมาขายบ้านหลังใหญ่นะ
อุ้ย
แถวนี้ก็มีบ้านนายบ้านเดียวที่ใหญ่อะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโอ้โหพี่ไม้เอ้ยอะไรเขียวๆอ่ะตัวเนี้ยอะไรเขียวๆ
ต้นไม้ค่ะเราเอาต้นไม้ใส่ตู้ไว้พอดีว่าต้นไม้มันโดนแดดไม่ได้ค่ะ
เฮ้ย มายืนค้างไว้นี่
เพราะว่าในตู้มันดูแปลกๆนะแล้วกั้นไว้แบบนี้มันไม่หายไปเลยอ่ะมันดูสงสัยเอ้ย
แขนมันโผล่แขนมันโผล่แขนมันโผล่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นนายเตะฉันทำไมฮะนั่นฉันเห็นศพในนั้นจริงๆด้วยโอ้ย
อ้าว
ว่าตรงนี้ไม่เนียนเลยมาขามโผล่
ฮัลโหลครับตำรวจมาจับมันเลยครับ
เดี๋ยวฉันมีมีดนะตรงเนี้ย
โอเคโอเครอบนี้ก่อนที่คนแปลกหน้าจะมานะเราไปลองหาที่ซ่อนดีๆกันก่อน
เนี่ยเพื่อน
นี่นายลงมาข้างล่างเลยฉันมีตรงนี้ตู้
มีดนี้ ไม่ต้องปา
ไหน
ซ่อนดีน่าจะได้หลายศพ
เฮ้ยตู้เย็นตู้เย็นตู้เย็น
ไม่ต้องปาแค่เดินชนเดินชนปุ๊บตายเลยมีด
เฮ้ยตู้เย็นโอเค
ตู้เย็นผมว่า
โอ
work เพราะว่ามันไม่ส่งกลิ่นด้วยถ้าบูดอ่ะ
้ย เอ้ยแล้วถ้าข้างบนนี้
แต่มันมาแล้วดิ
มีได้ไหมตรงนี้ได้ไหม
เฮ้ยตรงนี้ก็น่าสนใจ
อย่าเข้ามานะ
ใช
ไม่ได้อยู่นะ
่
ฆ่ามัน
แล้วเราสามารถตัดเขาเป็นชิ้นๆได้ไหม
เฮ้ยไม่ได้พี่กิตอำมหิตเกิน
เอ้า มัน
เฮ้
โอ้ย
มีช่องเล็ก
ยพวกนายคนขายประกันคน
สวัสดี
มันมา
ที่สามวันนี้ฉันจะมาขายประกันอุบัติเหตุนะถ้าเกิดว่าทำประกันจากฉันเนี่ยบอกเลยว่าเรารับประกันเลยว่าคุณจะไม่เกิดอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นเลยอ่ะ
โอ้โห ว้าโอ้โหแตกเร็ว
ไป
คน
เฮ้ย
นี่มัน
ขายบัตร
สวยแล้
ทำไม
ฆ่าตัวเองนะพี่โม่เปิดพี่โม่เปิดพี่โม่เปิด
ว
นายไม่รอให้แบบเขาเซ็นชื่อก่อนนะจะได้เอา
เอ๊บ นี่ไงเนี่ยเปิดแจง
ไปแล้ว
ประกัน
นั่นน่ะดิเขาไปทำพินัยกรรมก่อนเหรอ
ไปแล้วไปแล้ว
ใส่ไปใส่ไป
ว่าทำไม
อึบ
เอ
ได้ไหม
ว่ายังพูดอยู่เลย
อได้อยู่นะได้ปิด
อี
ยังพูดไม่หยุดอีกเหรอ
มันไม่เนียนนะพี่กิตกระโดดหน่อย
อุ้ยเอาไงอะ
เฮ้ย
จัดดีๆจัดดีๆแป๊บนึงจัดดีๆก่อน
จุ๊บแจงจุ๊บแจงจัดทรงจัดทรงจัดทรง
เฮ้ยได้
เออโอเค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 ปิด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 
อย่าแย่งอย่าแย่งกันปิด
ปิดไว้นะห้ามมีใครเปิดเด็ดขาดเลยนะอันเนี้ยถ้า
เออ
อืม
เปิดขึ้นมาเนี่ยเขารู้แน่
อืม
เฮ้ยตรงนี้ก็น่าสนใจนะที่นายบอก
เพื่อนบ้านขี้เผือกของเรามาแล้ว
มีดทำครัวฉันเก็บมีดก่อนอันนี้มีดทำครัวค่ะ
ติ้งนองติ้งนอง
<chuckles>
กระถางอีกแล้ว
ได้กลิ่นเลือดนะฉันได้กินเลือดจากบ้านของพวกนายพวก
คิดไปเองคิดไปเอง
อ๋อเมื่อกี้
นายทำอะไรเหรอพวกเราทำต้มเลือดหมูน่ะ
เมื่อกี้ตบยุง
จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่าเอ๊ะวันนี้แปลกๆนะพวกนายดูมาอยู่ในห้องครัวแปลกๆว่าไงพี่โบ
เฮ้ยแป้งแป้ง เลือดเหลือพอทำลาบลูป่ะลาบลู
รับรู้น่าจะพอนะ
โอเคเนาะโอเคเลือดเนาะเดี๋ยวไปเอาเลือดมา
พี่ไหมไม่อยากให้ใครเข้ามาเปิดดูจนเอากระถางต้นไม้มาวางโคตรผิดสังเกตเลย
สวัสดีห้องนี้ไม่มีอะไรเลยเพื่อน
เฮ้ยก็ วางบนตู้ วางบนตู้แช่ก็ปกติต้นไม้ย่อมตู้แช่
นี่ครั้งที่แล้วเนี่ยฉันจำได้นะว่าพวกนายซ่อนศพไปในนี้ครั้งนี้ฉันจะจับพวกนายแบบคาหนังคาเขาเลยล่ะคาหนังคาเขาเหรอ
โอ้โห
เขาไหนล่ะเขาคิดสกูดหรือ
เฮ้ย
เออ
เปล่า
กล่าว
อืม
เฮ้ยไม่มีไม่มีโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันไปหาพ่อที่สถานีตำรวจก่อนนะ
หากันอย่างนี้ไม่ได้นะ
บ๊ายบาย
พ่อมันเป็นตำรวจอะเนี่ย
อุ้ย
โอ้โหตำรวจใหญ่ซะด้วย
ตอนแรกฉันคิดว่ามันรู้จักแค่แบบ
มันจะมาเอาค่าหัวเหรอ
คนใหญ่คนโตอะ เอาล่ะตอนนี้เราต้องหาที่ซ่อนที่ใหม่นะเอ้ยแล้วถ้าเราซ่อน
บ้าไปแล้ว
ไหน
ใช่แต่มันเดินไม่ได้เลย
พี่กิตจะฆ่ามันตั้งแต่หน้าบ้านเลยเหรอ
ได้ไหม
หวัดดีฉันเป็นคน
อ่ะ
อ้าว
แปลกนะ
อุ้ยรีบเก็บรีบหยิบรีบหยิบ
อุ้ย เฮ้ยยิบยิบยิบขอโทษ
ไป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 
เอ้า
ขอโทษ
ไปไป
มานี่มานี่เรารถ
ฮัลโหล
เดี๋ยวฉันขอลองนี่ก่อน
ตรงไหนใต้เตียง
ฉั นอยากลองใต้เตียงอ่ะฉันอยากลองใต้เตียงทุกคน
ไม่ได้ใต้เตียงไม่ได้
ได้เหรอ
เร็ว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 
ลองดูลองดู
อุ้ย
มันไม่มันโผล่
ผมดูหน้าให้อยู่นะดูหน้าบ้านให้อยู่นะ
งั้นเอาไปเอาตรงนี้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 
ไม่โผล่หรอก เข้าไปใกล้ๆเข้าไปเออลากบังไปเลยลากบังไปเลย
เฮ้ยมันจะมาแล้วมันจะมาแล้ว
ปึ้ง
อึ๊บแล้วก็
ได้อยู่เนียนเนียนเนียน
เนียนจริงเหรอ
เนียนจริงเอาอะไรก็ได้มาบดบังนี่
อ่า อ่าเก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้
บัง
เก้าอี้กระถาง เก้าอี้กระถาง
เออ
พี่กิต
นี่
โอ้
เก้าอี้เหรอ
แหละ
โห
มันไม่บังเลยอะ
บังเนียนได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เออ โอ้ยเป็นฉันฉันก็ไม่สังเกตหรอก
อ่ะฉันจะรอดูนะ
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ
สวัสด
ขยันีเดิน
เพื่อนมันมาอย่างพี่โม
เมียดยังจุ๊บแจง
ดูแป๊บมันขึ้นไปมันลงมาแล้วมันลงมาแล้วไอ้นี่อย่าถ่ายนายอย่าถ่ายเก้าอี้เล่นดิฮ
เอ้ ย ใชู่มันจะโดนตู้เรานะเดี๋ยวของเราก็เสียหายหมดหรอกฉันได้กลิ่นเน่าๆนะแถวๆบ้านนายช่วยเขาไปตรวจเช็คหน่อยน
เออ
เออเรา
คิดไปเองคิด
ะ
ตดเราตด
ใช่
ไปเอง
เราตด
ไม่มีอะไรหรอกนะ เอ
อีวาอย่าตด๊ดิ
มีอะไรใต้เตียงหรือเปล่าเฮ้ยไม่มีมันไม่รู้มัน
เอ้ยโอ้โหย
อุ้ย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 
ไม่รู้ เฮ้ย
รอดได้ไงอ่ะ
ไม่เห็นไงไม่โอ้ยไม่เอ้า
นั่นน่ะดิหรือว่าเราเอาของมาบดบัง
อ้าวทำไม
ชาโม
ผม
โดนชน
สไลด์อ่ะ
ชาโมโดนเขาชนไง
เอ้ามันชนชาโม่ตายเหรอ
โอ้โหไม่ตายไม่ตาย
งั้นฉันกลับก่อนนะ
ไม่ต้องกลับมาอีกแล้วนะ
เออไปเถอะ
ตรงนี้
เอาล่ะสี่ศพอยู่ในบ้านเราแล้วตอนนี้เรามาดูในห้องน้ำมากดีกว่าเรามีที่ตรงไหนที่เอ้ย
เฮ้ยตรงนี้ก็น่าจะได้ปะ
ได้นะแต่ว่าในซิงค์ได้นะในอ่างน้ำอะแล้วเราหาอะไรมาบังนิดหน่อยอะลองดู
ในนี้ได้
ไม่พวกนายอย่าลืม
ฉันเคยเห็นในหนังฆาตกรรมนะเขาบอกว่าการซ่อนศพในอ่างน้ำเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่ายอดฮิตไงฉันจะลองซ่อนในอ่างอาบน้ำดูและเดี๋ยวเราเปลี่ยนบ้านว่าเราจะสามารถที่จะซ่อนศพในบ้านหลังอื่นได้ด้วยไหมไปจุ๊บแจงห้องน้ำห้องน้ำ
อืม ในอ่างอาบน้ำ
โอเค
ห้องน้ำ
ห้องน้ำเหรอ
ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ
ข้างบนได้ไหม
เข้าไปดิเข้าไป
ยัดเข้าไปเลยยัดเข้าไป
มันได้เหรอ
เข้าไป
ยัดเข้าไป
เราปิด
ผมถือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนเนียนเลยคนเนียนเลย
ม่านลงมาอีกได้ไหม
ผมถือไว้งี้ผมถือไว้งี้
มันต้องถือ
เออพี่กิตถือไว้ดิพี่กิตถือไว้ดิ
ผมถือไว้ผมถือไว้
พี่กิตถือไว้ดิ
เอ
<laughs>
อมันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยอย่างนี้เราก็อ้างได้ดิถ้ามันจะเข้ามาเฮ้ย
อาบน้ำอยู่
บอกตะกิดอาบน้ำอยู่อย่าเข้ามาดู
โอ้โห พอเข้ามาข้างในแล้วเจอเลยท่ายากเลยสไปเดอ
เออถื อไว้
ฉันจะบอกว่าฉันอยู่หน้าบ้านนะฉันมองเห็นพวกนายอยู่ในห้องน้ำโคตรพิรุธ
ร์แมน
เออจริง
จะขอดูหน่อยสิมันจะพิรุธมากขนาดไหนหรอ
ผมถืออยู่ ไอ้เพื่อนบ้ามาแล้ว
มาแล้ว
โอเคพิรุธมากแล้วพี่กิตถือเหลืองๆโอ้โห นี่
เหลืองอ๋อยเลยน่ะ
พี่กิตอยู่นิ่งๆนะ
ฉันมองจากหน้าบ้านฉันรู้สึกห้องน้ำมีอะไรแปลกๆนะไม่มี
ไม่มีอะไรผมอาบน้ำอยู่รู
แปลกที่ไหนล่ะห้องน้ำเราอยู่เราปกติ
ไม่มีห้องน้ำให้ใครก็เข้าสองสามคนกัน
พวกเรา5 คนเราอาบน้ำด้วยกันอยู่แล้วเนาะจุ๊บแจงเนาะ
โอ้โห ขันหลังให้กันนะ
ใช่
จริง
เฮ้ยเข้าห้องน้ำยังมันเข้าห้องน้ำมายังมันเข้าห้องน้ำมายัง
เนี่ยเราเปิดให้เขาเลยเนี่ยมาดูดิ
เข้ามาดูได้เลยเราไม่มีอะไรพิรุธหรอก
จริง
จริงหรือเปล่า
เฮ้ยมันขึ้นมาแล้ว
ถ้างั้นฉันขอตรวจเช็คห้องนี้ก่อนนะห้องนี้พวกนายเนี่ยก่อนหน้านั้นเอาอะไรไม่รู้มาซ่อนไว้เต็มไปหมดเลยเอ้ยทำไมมันเข้าห้องนานน่ะ ทำไม ฉันจะเข้าห้องน้ำแล้วมันผิดอะไรฉันมาบ้านนี้บ่อยจะตายอะฮะ
มันอยู่ห้องไหนแล้ว
ไม่เข้ามาห้องน้ำแล้ว เฮ้ยอีวานนายทำอะไรอะโอ้
เฮ้ย
ย
พ้น
คนอาบน้ำอยู่
อุ้ย
ไปแล้วมัน
มันยุ่งอะไรเนี่ย
อุ้ยโอ้โหโอ้ย
ไปแล้ว
เออ
โอ้ยปวดแขนมาก้เลย
โอ ย เกือบไม่รอดอ่ะ
โอ้ยอย่างเมื่อยอ่ะ
โอ้ยฉันว่านะพวกเราอยู่ที่นี่นานไม่ได้แล้วที่ซ่อนของพวกเราแบบ เต็มไปหมดเลยอ่ะเราควรย้ายบ้านไปบ้านหลังอื่นไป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 
ต้องย้ายบ้าน
ปะ
ไปกันเถอะ ตอนนี้พวกเราได้เปลี่ยนบ้านเรียบร้อยแล้วบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังใหม่ที่ฉันเพิ่งซื้อมานะทุกคนอุ้ยมีห้องมากมายหลากหลายเหลือเกินเฮ้ย
ว้าว
เฮ้อ
ไอ้บ้านหลังนี้เนี่ยน่าขโมยจริงๆเดี๋ยวนะ ตอนนี้เรามีคนแปลกหน้ามาบ้านเราถึง2 คนเลยเหรอ
ใช่ใช่
หวัดด
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนแล้วบ้านเราเล็กขนาดนี้มันจะซ่อนตรงไหนวะเนี่ย
ี ฉันชื่อยงนะส่วนฉันน่ะชื่อหง
ต้องซ่อนสองคนเลยนะ
พวกเราสองคนน่ะเป็นพี่น้องกันเราอยากเข้าไปดูบ้านของนายน่ะได้ไหม
เฮ้ย
แล้วนายจะเข้ามาดูบ้านเราทำไมแล้วบ้านเราอย่างเล็กเลย
เออ
โอ้โห
มาทำไมมา
พี่เกด
เฮ้ย
พี่เกด
งานเข้าแล้ว
ไปอุ้ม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 
เอามาคนนึงเอา
สวยแล้วไง
เร็วเร็ว
มาคนนึงแกมีที่เอามาคนนึง
รีบอุ้มไปเลยเพื่อนจะมาภายใน 10 วิ
อุ้ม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 
เฮ้ยถังขยะ
ที่ไหน
ก็
ถังขยะ
พี่ไม้
ไปนี่ก่อนนี่ก่อน
พี่ตรงนี้ตรงนี้
ในหญ้าได้ป่ะในหญ้าได้ไหมเอ้ยในหญ้าได้
เฮ้ยมันได้อยู่นะ
เฮ้ยโอเค
ทันได้ไหมหน่อยได้ไหมหน่อย
วางให้ไม่เดียว สองอันเลยเหรอ
ไม่แล้วนายเอา2 อันมาไว้รวมกันโอ้ยมันขาโผล่มันขาโผล่
เฮ้ยเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อน ขาโผ
เอ้ยอะไรกันเนี่ยพวก
เอ้ยอ่ะ
มันได้
โอ้
นายมีศพอยู่หน้าบ้านเหรอ
แค่คน โอ้
มันได้คนเดียวอย่ามายัดสอง
ฉันจะฟ้องตำรว จ
เพื่อนตรงมาหาเลยอ่ะ
โอ้ยังทำไอ้นี่ต้นไม้กินคนไม่เสร็จเลย
เพื่อน
ทำไมกินคน
เพื่อนตรงมาเลยอ่ะเพื่อนรีบอ่ะเพื่อนตรงมาตรงนี้เลยอ่ะ
เร็วมากเลยอ่ะ
เอส
เออสองถัง
เอาไปเอาไปเอาไป
ไปไปไปถังขยะถังขยะถังขยะ
ผมใบในผมใบใน
หุยเล่หุยหุยเล่หุย
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวปิดให้
หุยเล่หุย
ย่อน
เอา
สองคนได้ไหมสองคนได้ไหม
แยกเกาะแยกขยะเลยแยกขยะเลย
ฉันไม่ได้ทำอะไรฉัน
อันนี้ขยะเปียกอัน
ป้าบ
ตัดไม้อยู่
นี้ขยะแห้งปิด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 
สวัสดีเพื่อนฉันตัดไม้อยู
ปิด
มันมาแล้วมั่นมาแล้ว นั่นพวกนายทำอะไรในสวนน่ะวันนี้พวกนายควรที่จะ
เฮ้ย
ไม่
ดู YouTube อยู่ที่บ้านไม่ใช่เหรอ
พวกเราแยกขยะน่ะ
ใช่พอดีขยะมันเยอะน่ะช่วงนี้ขยะ
ถูกต้อง
อุ้ย
เหลืองๆเต็มไปหมดเลยงั้นเหรอ
จริง
ฉันอยากลองดูถังขยะบ้านนายบ้าเหรอนายจะมาดูถังขยะบ้านฉันทำไมมันไม่มีอะไรดีหรอก
ถูกต้องอย่าดูเลย
โอ้ยกลิ่นเหม็นชะมัดเลยให้งั้นฉันกลับบ้านก่อนนะเพื่อนอุ้ย
อุ้ย
เมื่อกี้ศพมันกระตุกด้วยอะจุ๊บแจง
ศพกระตุก
อยู่นิ่ง ๆ นะ อย่าเฮี้ยน เจ็ด
โอเค เอาล่ะตอนนี้ฉันจะเอาป้ายขายน้ำเลมอนเนดของฉันเนี่ยทำการฆาตกรรมพวกมัน
นี่เหรอ อ๋อ
ป๊าบ
โอ้โหดังบุบบุบ
ไว้ไหนอะไว้ไหน
เรายังไม่ได้คิดเลยว่าเราจะไปซ่อนไหน
ต้นไม้กินคนต้นไม้กินคนต้นไม้กินคน
เฮ้ย ถังขยะอีกรอบได้ไหม ถังขยะอีกรอบได้ไหม
เฮ้ยฉันเอ้ยจุ๊บแจงจุ๊บแจงในบ้านในบ้านในบ้านในห้องนอน
โอเค
ถังขยะได้อีกไหมถังขยะได้อีกไหม
ในห้องนอน
โอเคต้น
ได้นะได้นะ
ไม้กินคน
ถังขยะได้อีกศพนะ
ถังขยะบอกว่าได้นะ
ในเตียงในเตียงจุ๊บแจงยก
เอ้าไม่ทันแล้ว
เอา
แต่เพื่อน
วาง ๆ ๆ ๆ
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ไปไปวางเลยวางเลย
เฮ้ยนายหวัดดีเป็นไงบ้างอะมาคุยกับเราก่อนดีอย่าเพิ่งเดินดี
เฮ้ย
เอ้ยจะไปไหนล่ะ
นี่ก่อน
เฮ้ยฉันยก
จุ๊บแจงทำไงอะ
ไปไหนอะนายไปไหน
ไม่ขึ้นฉันยกไม่ได้
ไปเข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้ว
มันเข้าบ้านแล้วมันเข้าบ้านแล้ว
มันเข้าบ้านไปแล้ว
ว้ายจุ๊บแจงทำไงดีจุ๊บแจงจุ๊บแจงทำไง
เร็ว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 
เข้าบ้านแล้ว
มันบังมันบัง
มันกำลังเข้าประตู
นั่นเออเดินมาเออไม่มีอะไรไม่มีอะไรเอาเหรอไม่มีอะไร
เฮ้ย
อืม
เหรอ
ไปหลังบ้านแล้วไปหลังบ้าน
เฮ้ยรอดเหรอ
อุ้ยเราได้ไงอะ
<chuckles>
ฉันเห็นจุ๊บแจงแปลกๆนะเหมือนเขาเอาตู้มาวางไว้บนเตียงฉันว่ามีพิรุธอะแต่ก็ช่างเถอะ
ฉันตีแมงสาบอยู่
ฉันต้องรีบกลับไปเล่นเกม bye bye
โอ้ อีกศพหนึ่งอยู่นี่เพื่อนอีกศพหนึ่งอยู่นี่อยู่นี่
พวกเรา เอาจริงนะ
เฮ้ยต้องไม่กินคน
เราไม่สามารถแจ้งความไอ้นั่นข้อหาบุกรุกได้เลยเหรอ
เออทำไมล่ะ
นั่นน่ะดิมันบุกรุกบ้านเราเยอะเกินไปแล้วนะเอาจริงๆ
เหมือนต้นไม้กินคนบางต้นมันก็ซ่อนได้
หวัดดีพวกเราแฝดหกนะโอ้โหไอ้แฝดหกนี่มาแล้วเนี่ยมันมาแล้วทำไงดี
แฝดหก ยิ่งกว่าการ์ตูนเรื่องแฝดห้า
ฉันว่าถังขยะยังได้อีกนะ
อ้าว
โอ๊ยมันฆ่าไวแท้ว่ะ
นายทำอะไรอะนายทำอะไรเพื่อนเรา
เฮ้ย ผมเห็นด้วยนะถังขยะได้นะ
ถังขยะยังได้อีก น่าจะได้
อีก 9
ถังขยะ
อีกศพหนึ่ง
วิ 9 วิ
ได้อีกเหรอ
ลองดูลองดู
เปิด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 
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วโยนโยนเลยโยน
เปิดอยู่เปิดอยู่เปิดอยู่เร็ว เร็วเร็ว
งุย
ได้เหรอ
โอ๊ย ทำไงดี
มันไม่ได้มันไม่เข้าอ่ะ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง
ปิด
ปิดปิดปิด
ปิดปิดปิด
ปิดปิดปิดฝั่งนู้นด้วยดิพี่กิต
อี
ได้ไหมนี่
ปิดทีละคนปิดทีละคน
อีอีอี
เอ้ย
เหยียบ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 เออปิดฝั่งนู้นด้วย
เฮ้ยลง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 
มันค่อยๆลงปล่อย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 เลย
จุ๊บแจงข้างในเป็นไงจุ๊บแจงข้างใน
เออ
ไม่ต้องทำอะไรละ
เป็นไง
ยังผ่านอยู่
จงใจคิดแล้ว
จะรอดมานี่ นายดูนี่
นายเอาไว้ฝั่งนี้เหรอแล้วมันมองไม่เห็นอ่ะไอเซอร์
เฮ้ยมันรอดเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
ถังขยะลองแง้มๆ
ไงวะ
จุ๊บแจง
นิดนึงนะ
ดันเข้าไปอีกไหม
เฮ้ยรอดรอด
โอ
ไม่แง้มแป้งถังขยะเนียนอยู่
้ย
ดัน
เอ้ย
โอเค
ดัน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 เออ
กระทุ้งเข้าไปได้ไงอ่ะ
เออ
เอาจริงมันไม่ควรกระทุ้งเข้าไปได้เลยนะศพแบบเนี้ย
เมื่อกี้ เหยียบเละเลยอ่ะ
เออเหมือนเละไง
เออกระโดดเหยียบกระทืบกระทืบ
แล้วเพื่อนไปไหนอะ
เป็นปลาป๋องอ่ะ
แล้วถ้าครั้งนี้เราเอาสองศพไว้หลังทีวีเหรอพวกนายคิดว่ามันจะรู้ไหม
โอ
รู้
้
มันคงไม่โง่มั้ง
แต่ว่า
เฮ้ย
ไม่
อันนี้มันโง่
ตรงนี้ปะ
ปลอดภัยนะ
อยู่นะ
ตรงนี้น่ายัดได้อีกนะ
เฮ้ยแต่ว่าตรงของจุ๊บแจงยังได้อีกศพหนึ่งนะเอาไหมสองศพรวมตรงนี้เลยไป
สวัสดี
ก็ได้มั้ง
ไป
เอาเลยพี่โมจัดการ
ปาใส่มันกด
กดจี
F
เอ้ย
โอ้รีบเลยรีบเลย
ว้าย
จุ๊บแจงช่วยด้วยจุ๊บแจงช่วยด้วย
โอ้ยโอ้ยล้ม
โอ๊ยฉันเอาเข้าไม่ได้แล้ว
เอาทีวีเอาทีวีเอาทีวี
มันยัดไม่ได้ ฮึบ
ไอ้เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อน
ฉันเอาทีวีมาบังแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วเพื่อนมาแล้ว
ว้าย
ว้าย
ทำไมมันมาเร็วจัง
ฉันโดนครอบฉันโดนครอบ
เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว
เฮ้ ยฉันได้ยินเสียงกรี๊ดนะเดี๋ยวฉันไปช่วยเองคุณผู้หญิง
ไม่มีไม่มี
จุ๊บแจงเขาเล่นเกมผีอยู่เขาเล่นเกม
โอ้โอ้
อืม
ผี
ใช่จุ๊บแจงเล่นเกมผี
ใช่
ใช่เ
จนเอาหน้าจอคอมพิวเตอร์มา
ในเกมผีมันดัง
ราแคสเกมอยู่เพื่อน
วางไว้ตรงนี้เลยอ่ะ
ไม่
เราแคสเกม
เราแค่เกมผี โอ้
โอ้
ยวันหลังพวกนายก็บอกให้ฉันเล่นด้วยดิฉันอยากเล่นเกมผีอ่ะ
มันเล่นได้5 คนน่ะ
ไม่รอดว่ะ
จริงๆนะฉันอยากเอาของฟาดมัน
เอ๊
เนี่ยหน้า
เราทำไงดีเราเอาของฟาดมันเลยได้ไหม
ไอเนี่ยหน้าหมกตู้ที่สุดแล้วไอ้บ้านเนี่ย
เฮ้ย ในแปลงผักได้ป่ะเพื่อนในแปลงผัก
บนต้นไม้ได้ไหมนั่งบนต้นไม้
มาอีกแล้วเหรอ ฉันว่ารอบนี้เนี่ยเราอยู่ที่นี่นานไม่ได้แล้วนะเราน่าจะ
แป๊บนึงนะ ต้นไม้
สล็อตสล็อต
ซ่อนได้อีกแค่2แล้วเรา
ไหม
สล็อตดูฉัน
ก็ต้องย้ายบ้านต่อแล้วล่ะ
นายมองข้างบน นายมองข้างบนต้นไม้
มันได้เหรอจุ๊บแจงลองดูดิ
ไม่รู้
แล้วจุ๊บแจงขึ้นไปไงอ่ะ
เรา
ลองเอานะทุกคนลอง3 2 1
มีเวลา15 วิ
ไปเอาขึ้นต้นไม้เอาขึ้นต้นไม้
ขึ้นยังไงวะ
อ่ะรถแจงขึ้นไปไงตะเกีย
โดด
โดดขึ้นมา
เอ้า แป้งอีกต้นไหม เร็ว5 4
3
3 2
ค่อยแบบนี้มันไม่รู้หรอก
ถืออยู่
ถืออยู่ถือเอามันเข้าไปแล้วอะ
เฮ้ย มันไม่เห็นมันไม่เห็นเฮ้ยมันไม่ถือไว้ถือไว้ถือไว้
ถือไว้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 
หรือว่า
ไม่โอ้โหแป้ง
หล่นทำไมอ่ะ
โอ้
โอ้แล้วหล่นลงหัวมันเลย
โอ้ ยฉันว่าแล้วเชียว
โอ้นาย
และฉันก็ได้ออกข่าวฉันเจอบ้านซ่อน8 ศพ
แล้วสล็อตไม่ถือให้มันเนียนๆ
โถ่
นายทำ
ย
ล่ะ
ตกอ่ะ
มันหลุดมือ
อุ้ยที่ไหนนี่
อา
อุ้ย
ราและรอบนี
โอ้โห้
เราหนีไอ้พวกนั้นเนี่ย
สุสาน
เพื่อนบ้านขาเมาของเรามาที่สุสานนะเราจะนอนพักที่นี่กันสักคืน2 คืน
พักที่สุสาน
ฮะ
ดูสิว่าพวกเราจะสามารถเฮ้ย
นะ
ฉันได้ยินเสียง
นอนเนี่ยนะ
สวัสดีฉันมาหาสัปเหร่อน่ะสัปเหร่ออยู่ไหม
ไม่อยู
สัปเหร่อไม่อยู่แต่พวกแก
่
นี่
เดี๋ยวเราจะกลายเป็นศพของที่นี่ ไปทุกคนโอ้โหมีมา3 คน
ขอโทษนะเราชาปนกิจเขาไม่ได้เหรอเฮ้ยผู้ไม้กินคน
ใส่ไปใส่ไปใส่ไป
เอ้ยพี่กิตให้ปึ๋ง
ยัดเข้าไป
ผู้ไม้กินคน
ทำไมกินคนอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยไม่ได้ว่ะไม่ได้ว่ะใส่พุ่มไม้แล้วกัน
ปิดได้อันเดียวปิดได้อันเดียว
คือขาโผล่
นายปิดก่อนนายปิดก่อนผมใส่พุ่มไม้ก่อน เออ
พี่กิตขาโผล่นิดนึงขาโผล่นิดนึงอะ
โอเคพุ่มไม้กินคน
โอเค
เหลืออีก8 วิเพื่อนจะมาแล้วแล้วมันจะมาทำไมในหลุมศพเนี่ยฮะมันจะมาฮือ
ฉันบังอยู่ ฉันบังอยู่
ฝั่งนี้ก็เห็นพี่กิตฝั่งนี้ก็เห็น
บังดิ บังดิ
ไงวะเนี่ย
ฝั่งไหนเห็น
เฮ้ยหวัดดีเพื่อนพอดีว่าฉันเนี่ยมาเคารพศพอาม่าของฉันน่ะแล้วทำไมนายต้องมาในวันที่พวกเรา
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยชมขาโอ้
มาด้วยเล่า
อุ้ยรอดรอดขา
ขา
เอ้ยฉันอยากรู้จัง
โผล่ตลอด
เออ
เลยนะว่าศพพวกนี้ยังแบบว่ามันกรุ่นกรุ่นอยู่ไหมเมื่อกี้มัน
ขาโผล่ตลอด
คุณนายซ่อนไว้ตรงไหนอะ
ตรงนี้
ต้นไม้กินคนต้นไม้กินคน
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ฮะ
ตรงนี้ได้อยู่เนี่ย ตรงเนี้ย
นี่นี่นี่
เนี่ย
โอ
ตรงนี้ด้วยต้รงที่ผมโดดด้วย
ต้นไม้กินคนโอเค เฮ้ยฉันว่าตรงเนี้ยก็ได้อยู่นะตรงนี้ก็ต้นไม้กินคนอยู่นะ
ขาโผล่พี่โม
เอาล่ะเราต้องซ่อนให้ได้รอบนี้ 3คนนะจ๊ะแล้วนี่ในนี้มีไหมในนี้ยังรอดในนี้ยังรอด
พุ่มไม้กินคน
ไปได้เอาศพ
มา เอ้ยแล้วฉันทำอะไรผิดฉันก็แค่อยากมาเคารพศพปู่ของฉันน่ะ
ใน
พอดีเราต้องรีบจัดการพวกนายนะเพราะว่าเพื่อนบ้านเรากำลังจับผิดเราน่ะ
ถูกต้อง
ป๊าบ
เฮ้ยอันนี้ซ่อนไหนเนี่ย
ฮะ
โอ้ย
อันนี้โผล่อันนี้โผล่เพื่อนอันนี้โผล่
ไหนพ่อ
ติดไว้หม้อ
สวยแล้วไงมันกำลังจะมาแล้วมันโผล่อะ
ยืน
แป๊บแป๊บแป๊บโอเค
ติดไว้พ่อยืนทับ
พี่กิตเราจะสามารถทำอะไรได้บ้างเรายืนได้ไหม
มันแป๊บนะทำไงให้มันปิดสนิทน่ะ
อีก4 วิโม่พอแล้วพอแล้ว1 วิ
สนิทแล้วโอเค
เอาลงไปวางครับ
สนิทแล้วสนิทแล้ว
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
เอาลงไปวางครับแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
โอ้ย
ไม่มีอะไรเพื่อนไม่มีอะไรตรงเนี้ย
สับเปลือโม่สับเปลือไหมนายทำฌาปนกิจศพเรียบร้อยยัง
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เอ
ฉันว่าหนอนกำลังไต่
้พวกนายยืนทำอะไรกันน่ะฉันเนี่ยมา2 วันแล้วนะฉันเห็นพวกนายยืนผุดผุดโผล่โผล่อยู่แถวนี้ตลอดเลยฮะ
ยืนชมวิวเพื่อน ชมวิวชม
เฮ้ย
เฮ้ย
อ่ะ
เอาเห็นไรอ่ะ
ฮะ
เฮ้ยมันเห็นศพตรงนี
เห็นได้ไงมันน่าจะ
้
เห็นได้ไง
เดินชนหรือเปล่า
ไม่ได้มีอะไรโผล่
เฮ้ยมันเดินชนมันสัมผัสได้มันเป็นคุณริวจิตสัมผัส
มันไปเดินปาดอ่ะ
เห็นได้ยังไงอ่ะ
โอ้โหเดินชน
โอ้
เอางี้นะพวกเรามาดูกันก่อนว่ามันมีตรงไหนที่มันสามารถซ่อนได้ในโลงศพได้ซ่อนได้แน่ๆ
เดี๋ยวต้น
100%
พุ่มไม้บางพุ่มก็ซ่อนได้แต่พุ่มนี้ฉันว่าไม่ปลอดภัย
โลงศพมีกี่โลง 1 2 3ฝั่งนี้4แล้วก็ข้างหน้าอีกใช่ไหม5โลงศพมีแค่5โลงเท่านั้นแล้วทุกคนแล้วแต่ละรอบเนี่ยจะมีคนมาโดนเราฌาปนกิจเนี่ย3คนแสดงว่าเราต้องใช้พุ่มไม้กินคนอีกอ่ะ
อืม เฮ้ยผมว่าลองซ่อนหลังก้อนหินนี่ได้ไหม
โอ้ได้ตรงนั้นได้เลย สวัสดีจ้า โอ้ยฉันจะมาเคารพศพลูกของฉันนะ
เพื่อนเราตรงเนี้ยพี่โมเออตรงนั้นน่ะแล้วเอานี่บังได้ปะ
ช่วงนี้ไม่ใช่เวลานะจ๊ะ
เฮ้ยหลายศพนะ
น่าจะพอได้นะ
ไม่ใช่เวลามาเคารพศพตอนนี้
<laughs> เอาบางหนึ่งแล้วหนึ่งก็มาหนึ่ง
เราต้องการศพทุกคนเร็วเร็วเร็ว
เคลื่อนย้ายอยู่ครับ ไหนตรงไหน
เฮ้ย
เดี๋ยวนะผมยัดพุ่มก่อนนะ
นี่ พี่กิตฉันตรงนี้นะ
อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยฉันขอโทษฉันไม่ได้ทำอะไรผิดเลยปิดฝาปิดฝาพี่กิตปิดฝา
เดี๋ยวผมเอานี้ไปปิดก่อน
ปึ้ง
เฮ้ยพุ่มไม้นี้เนียนอยู่ถ้าไม่เดินชน
เฮ้ยเฮ้ยโอ๊ยปิดไม่ได้
ไปดีๆ
โบะ เรียบร้อยนี้เนียนเนียนแบบร้อยร้อยเนียนร้อย
โอ้โหนี่เนียนแล้วใช่ไหมเนี่ยตรงเนี้ย
เนียนจริงปะ
โอ้พี่กิตมันไม่เนียนเลยอ่ะฉันเอาหลุมศพฝาโลงเอาไปใส่ด้วยแล้วกันอะ
เฮ้ยมันไม่เห็นหรอก
ตรงเนี้ยเพิ่มความเนียนไหม
มาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เพื่อนมา
ว้าย
ไหนอ่ะ
ว้าววันนี้คนคับคั่งมากเลยนะพวกนายมาทำอะไรกันน่ะวันเชงเม้งเหรอ
มาไหว้ศพไงมาไหว้หลุมศพ
ใช่จ้ามาไหว้หลุมศพนะโอ้ เฮ้ยทำไมฝาโลงมันดูแบบแพรมๆอ่ะนะ
ไม่เราจะสังเกตอะไรก่อนไป
ไม่เยอะไม่เยอะเหรอ
นั่นน่ะดิจะมาจับผิดอะไรพวกเราก่อนพวกเราไม่ใช่ฆาตกรซะหน่อยโอ้ดีเลยฉันก็อยากจะสวดภาวนาให้กับญาติพี่นะ
เออ จะผิดอะไรเยอะแยะ
พูดเยอะ
เฮ้ย
ไอ้จอโคตรโหดเหี้ยมอ่ะ
กี่ศพเนี่ยสามเลยฮะ
สาม
เร็วเลย3คนมันไปตรงไหนได้อีกอะพุ่มไม้เอาพุ่มไม้ก่อน
พุ่มไม้กินคน
พุ่มไม้นี้ยังไม่มีคนใช่ไหมเออพุ่มนี้ได้อยู่พุ่มนี้ได้
ว้าย
ได้เหรอทำไม
พุ่มจุ๊บแจงไม่ได้เลยพุ่มจุ๊บแจงไม่ได้เออพุ่มนั้นได้
โอ้ย ได้ปะวะ
โอเคโอเคพุ่มนั้นปลอดภัย
ได้ไหมนะ
ใช่ไหมมันไม่ได้ มันแพลมนะ
อุ้ยไม่ได้ว่ะ
คุม
มันหาได้ปะวะเออ
คุมนะพี่กิตถืออันนั้นไว้ถือไว้
ฉันยันไว้แล้วฉันยันไว้
ยืนบังยืนบังยืนบัง
เออเออ เออ
อุ๊ยอุ๊ย
ว้า
ยืนบังยืนบังยืนบัง
หมุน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 
เอ๊บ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 
บังบังบัง
หวัดดีฉันมาแล
<chuckles>
โอ้โหย
้ว
โอ้ย
โอ้โอ
โอ้้ย
ย
ฉันบังอยู่อุ้ย
โอ้ย โอ
อย่านะอย่าหันมาอุ้ย
้ย นี่นายมาแถวสุสานบ่อยจังเลยนะอ้าว
เอ้าศพ
ว้าย
เอ้ยว่าแล้วเชียวครั้งก่อนฉันเห็นอะไรเหลืองๆอ่ะศพ
ใคร
อ้าว
ว้า
นั่นเอง
โอ
ไม่
้
อุตส่าห์เนียนตรงนั้น
โอ้ยถึงแม้ว่าพวกเราจะแพ้นะแต่ฉันก็รู้ว่าทุกคนเนี่ยทำหน้าที่ได้ดีที่สุดแล้วเพราะเราเนียนสุด
ใช
เนียน่สุด
จริง
ๆเย้ เอาเป็นว่าใครชอบเกมนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้ามีแมปใหม่เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูอีกนะไปแล้วบ๊ายบา
บาย
ย
บ๊ายบ
บาย
บ๊ายบาย
าย โลกยุติธรรม